เอามาหลามาอุ้มเอานี่ อุ้มเอาแตงจริง
บ่เอาบ่แม่น
อุ้มอุ้มเออ
บ่แม่น
อุ้มเอาไปไม่ยี่หลาไปแนว
บ่
เอาไปไว้
บ่แม่นแตง
แม่บ่แม่นแตงนะแม่
ไม่ใช่แฮมโกหก
โกหก นี่นะโกหก
ฮะ ไม่ใช่ นี่มาใส่แม่มันคือว่า
แม่นมาหยังนั่นน่ะ ทำไมแม่อุ้มมึงนะ
เดี๋ยวเราไง แม่ให้ เอาเอามาเอามา
คนแปลกหน้าไม่ค่อย คนแปลกหน้าไม่ค่อยรู้จัก
แม่พ่อขอกินของงูพี่แม่ พ่อกินเนี่ย แม่พ่อกินเนี่ย
บ่เปิดดอก
เดี๋ยวอุ้มแม่จ้าจ้า ไอ้อุ้มของ จ้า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  จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวมาอุ้ม อุ้ม จ้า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  จ้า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 พี่เบิร์ดหลังพี่เห็นเอา จ้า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  พอเลยบังดังจ้าจ้าจ้า ไปไอ้เสือ ไอ้เสือ ไอ้เสือ จ้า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 ไอ้เสือมาเด้อจ้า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  จ้า จ้า ทำไม่ดานผู้ใดทำไม่ทำใกล้ไม่ดานผู้ใดแม่
เทเบิ้ง หักได้ยังไง
ห้องไหน
ไปเบิ้งเอาเบิ้ง
ยูยู
ดูมันหักกันสิมันสิไปสอนได้ หมด หมดกันไม้เบ็ด หักไปแล้วจ้า อาทิตย์เดียวนะจ๊ะ <laughs> เขาเอิ้นลูกหยัง เขาเอิ้นนี่หยังน่ะ เขาเอิ้นนี่หยังครับ ฮะ เอาเอาเอาไป
สองพวงมาละ
พาน้องแลนกันมากัน ถือบางหยังนะ
จับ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  เอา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  เอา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  เอาเอา เอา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 
ประลองฝีมือประลองฝีมือ ประลองฝีมือกัน สองพี่น้องประลองฝีมือ
เอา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  อันนี้ยังไงละ
กลับมากลับมา
มาแข่งกัน หนึ่งสองสามไป เย้ชนะ
เย้
เย้
ชนะเลย
ชนะ ชิว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย